วัน Field Day นะคะของเราที่จัดขึ้นมาก็เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่เนี่ยให้เกษตรกรมา หาความรู้มาอบรมเพิ่มพูนความรู้ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำไปใช้ในการเพาะปลูกของเกษตรกรให้ประสบความสำเร็จ ให้มีต้นทุนการผลิตที่น้อยลง ให้มีผลผลิตที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของผลผลิตของเกษตรกร โดยมีหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นในด้านประมงปศุสัตว์ ในการพัฒนาดิน รวมทั้งหน่วยงานภาคีเครือข่าย ภาครัฐ ภาคเอกชนที่อยู่ในพื้นที่รวมถึงอบตที่อยู่ในตำบลนะคะ ก็มาให้บริการองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรอำเภอปลวกแดงค่ะ
ค่ะภายในงานนี้นะคะก็จะมีสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนค่ะก็จะเป็นจากเกษตรกรตัวจริงเป็นคนที่ผลิตจริงขายจริงผลิตเองขายเองในราคาที่ย่อมเยาเป็นธรรมสำหรับทั้งคนซื้อและคนขายค่ะอย่างเช่นภายในงานนี้นะคะก็จะมีเป็น ผ้าลักกะตาที่ผลิตจากเส้นใยสับปะรดค่ะมีข้าวเกรียบสับปะรดที่ผลิตจากสับปะรดพันทองระยองที่เป็น จี ไอ ของจังหวัดระยองนะคะมีหมูแผ่นมีขนมที่ทำจากเกษตรกรนะคะที่แปรรูปกันเองทำในนี้แล้วก็รวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนค่ะเราจะได้เห็นเลยว่าเกษตรกรตัวจริงมีความสามารถแล้วก็สามารถมารวมกลุ่มกันออกร้านขายในงาน Field Day นี้ค่ะ ทางงานนี้ก็จะได้รับประโยชน์ทั้งคนที่จัดงานคนที่มาร่วมงานด้วยค่ะมีประโยชน์มากค่ะ
เกษตรกรรมนะครับดังนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านทั้งหลายจะต้อง เรียนรู้ เทคโนโลยีใหม่ๆเรียนรู้วิชาการสมัยใหม่ในด้านการเกษตร เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพของท่านทั้งหลาย
ขอบคุณงาน Field Day สำนักงานเกษตรอำเภอปลวกแดง